กษัตริย์นักเกษตร
จากสภาพความเสื่อมโทรมของทรัพยากรที่ดิน ส่วนใหญ่เกิดจากผิวหน้าดินถูกกัดเซาะจากฝน และน้ำที่ไหลบ่าลงหน้าดิน ทำให้สูญเสียดินที่อุดมสมบูรณ์ไป บางครั้งยังเกิดปัญหาดินพังทลาย ส่งผลให้คุณภาพผลผลิตทางเกษตรกรรมลดลง พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงตระหนักถึงความสำคัญของการจัดการทรัพยากรดิน จึงมีพระราชดำริริเริ่มให้มีการนำหญ้าแฝก ซึ่งเป็นพืชที่มีคุณลักษณะพิเศษ ที่มีรากยาว หยั่งลึกแผ่กระจายเป็นตาข่ายลงไปในดิน เสมือนเป็นกำแพงธรรมชาติที่มีชีวิต มาใช้แก้ปัญหาการชะล้างพังทลายของดิน ที่ส่งผลต่อความเสื่อมโทรมแก่ทรัพยากรดิน สำนักงานการปฏิรูปที่ดินเพื่อเกษตรกรรมหรือสปก.ได้น้อมนำกระแสพระราชดำริ โดยจัดทำโครงการพัฒนาและรณรงค์การใช้หญ้าแฝก อันเนื่องมาจากพระราชดำริ มาตั้งแต่ปี 2548 โดยร่วมบูรณาการกับสำนักงานการปฏิรูปที่ดินจังหวัดสตูล เพื่อประชาสัมพันธ์ให้เกษตรกรและชุมชนในพื้นที่จังหวัดสตูลเข้าร่วมโครงการ สปก.สตูลได้พยายามส่งเสริมให้เกษตรกรในเขตปฏิรูปที่ดิน ปลูกหญ้าแฝกอย่างต่อเนื่อง เพื่อการอนุรักษ์ดินและน้ำ รวมทั้งใช้ประโยชน์จากหญ้าแฝกอย่างเหมาะสม เป็นแนวทางในการปรับปรุงและพัฒนาการใช้หญ้าแฝกให้เกิดประโยชน์สูงสุด ยกระดับความเป็นอยู่ของเกษตรกร ให้สามารถพึ่งพาตนเองได้อย่างยั่งยืน
โครงการพัฒนาและรณรงค์การใช้หญ้าแฝก อันเนื่องมาจากพระราชดำริ สปก.ได้มีโครงการให้ความรู้ในเรื่องการอนุรักษ์ดินและน้ำ มีการฝึกให้เกษตรกรได้ปลูกในพื้นที่ของตนเองค่ะ และนอกจากโครงการในหลักสูตรอนุรักษ์ดินและน้ำแล้ว ก็จะมีโครงการหญ้าแฝกกับการพัฒนาคุณภาพชีวิตของเกษตรกร เราก็ได้นำหญ้าแฝกเนี่ยมาผลิตเป็นเครื่องจักสานเพื่อเพิ่มรายได้ใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์นะคะในเขตปฏิรูปที่ดินค่ะ
พืชผลไม้ที่ว่าอยู่ใกล้เคียงกับหญ้าแฝกกระหอกอ้ามใบของหญ้าแฝกเราก็เอามาทำผลิตภัณฑ์ คือทำจักสานตรงนี้ต่อยอดจากกลุ่มจักสานเดิมตามโครงการของพระราชดำริต่อไป
ณวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณหน่วยงานสปก.ที่ให้โอกาสสร้างโอกาสให้กับชุมชนคนป่าแกค่ะขอบคุณมากค่ะ
จัดที่ดินสร้างมูลค่าที่ทำกิน พัฒนาคุณภาพชีวิตเกษตรกร คุ้มครองที่ดินเพื่อเกษตรกรรม